แม่บน ก็ไฟผิงเลยฝนตกคืนเดียววันหนาวดีคุณแม่เออ <laughs> แม่ได้อย่างมาที่น่ะ
มีแม่ลูกล่ะค่ะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันเมื่อนี้เช้าวันเสาร์ที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อนี้พาท่านผู้ชมมาที่ ตลาดนัดโคกระบือบ้านเขว้าแล้วครับ ฝนตกครับเมื่อคืนน่ะตอนนี้ก็ยังตกอยู่เลยครับ แต่ว่าบรรดาในห้อยเพิ่นก็นำงอนนำควายมาคือเก่าครับเพราะว่าตลาดนี่ ไม่ได้ตกหนักตกเบาก็ บ่ได้เละนะครับเพราะว่าพื้นตลาดเป็นคอนกรีตครับ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายท่ามกลางสายฝนนำกันครับ แม่นฝนที่ตกแดดที่ออกก็บ่หยุดเนาะเสียมาดเนาะ
บอบอหยุดไว้ครับหยุดไว้ครับ
มาคือเก่าครับ
มีอะไรครับ
เรา
มีอะไรครับ
คนขยันได้เสียมาดนะหาเงินจริงแท้เสียมาดได้อันไหนมาเมื่อแนว อันนี้เป็นจังไดเนี่ยเอาเว้าดู
อันนี้ครับ
สองตัวในแม่ลูกหรือว่าจังได
เมียเดียวครับเมียเดียวครับ
มาเบิ่งนั้นขาวก็เสียมาดมา จากตัวละพันลูกครับ
พันโลกับสองตัวอีเข่าท้องนี่แหละครับ
โอ้เป็นงัว ดอกเขาเนาะร้อยห้าสิบขึ้นเท่าไหร่ครับเสียมาด
เอาเปิดไว้สิบเจ็ดนะครับ
หนังแดงเด้
นางแดงเปิดไว้สิบสองครับ
เป็นงัวสาว
ครับผมครับผม
เสียมาดขอเบอร์ก่อนมา
ศูนย์เก้าเก้าห้าศูนย์ห้าสองหกเก้าหกครับ
ออกจากนี้แล้วไปใส่ต่อที่นะ
กลับไปบ้านแล้วครับ ไปบ้านแล้วครับ
เดี๋ยวครับพี่น้องเมืองรายละเอียดเสียมาดประมาณนี้ครับเด้อ
ครับผมครับผม
ประมาณ มื้อนี้อาจจะ นั่นเลยครับเพราะว่าฝนตกตอนนี้ก็ตกอยู่
ตกหนาวฝนก็หนาว
อาจจะ หัวอาจจะเปลี่ยนสีเนี่ย อ้าวลาเดี๋ยวนี้หนังหูแล้วนะเสียมาด
ออกหูนิด
ออกหูนิดๆด้วยครับ ร้อย สี่สิบอันที่บืนฮอดได้ลาเนี่ยครับนะ โทรมาถามแล้วเบิ่งนะครับแล้วก็ต่อเรา กันบ่ไก่เราส่งให้ได้อยู่ครับ
โอ้ยผมมาไม้เป็นเป็นสิบสิบตัวแล้วอยู่เนี่ย
เมื่อนี้ห้อยแบน ห้อยแบนก็ฝนตกแดดออกกับมาเก้าเนาะห้อยแบนเนาะ
มาครับใกล้บ้านแล้ว
สาวน้อยแล้วนี่แม่
สาวน้อยครับ
จากเดือนแล้วห้อยแบน
ประมาณเนี่ย หกเจ็ดเดือนแล้ว
บ้านๆน่ะเนาะ
ครับมันมา
บ้านๆครับที่นี่มองว่าได้ห้อยแบนเอาถามก่อน
มองคายหกพันหาแล้วครับ
หกพันห้าต่อได้แน่เนาะราคานี่เนาะ
นิดน้อยครับ
เออนิดหน่อยแหละก็คันบ่ไก่ก็ส่งให้
ครับ
เอาเบอร์มาก่อนให้แบนมาครับมา
ศูนย์เก้าหกแปดเก้าสองศูนย์แปดสี่เก้าครับ
อ่ะพี่น้องไปโทรถามแล้วเบิ่งนะครับเด้อให้แบนให้มันนะครับเด้อ
ครับผม
จะได้กลับบ้านกันละฝนตกแห้งเนาะ แต่ว่าพูดถึงก็บ่ได้มีตำหนิห้อยแบนเนาะ สาวน้อยครับ
น้อย
เออถือฝนแดงคักเนาะถือฝนเนาะ <laughs> อ่ะไปโทรหาเราครับ ก็คือได้เย็นเนาะให้เบ็ดเนาะถือฝนเนาะ
ว้าแต่เจ้าของก็ยังเย็นนั่นเลย
เออแต่คนก็ถือฝนในรอบโดนแล้วได้ครับหากระตกในฝนละ
เออ หัวบ่ค่อยมีเรื่องว่าเหรอ
อะไรลูกมากไว้ล่ะตัวไหนลูกนี่
บ่มีลูกครับ
ตัวนี้ก็ไม่มีลูก
อืมมื้อนี้ห้อยกวางได้หลานน้อยเนาะ
ครับ
แล้วก็อันนั้นอีหลาใหญ่นั่นก็เป็นเดียวที่นั่นน่ะ
ครับ
เดี๋ยวที่ถามแล้วห้อยกวางอะตั้งแต่ตัวน้อยนี่บักหลานี่เท่าใดหลาหรือแม่น่ะ
ครับ ตัวแม่เบิดครับผมมีตัวผู้หรอครับ
อ๋อ เอ้าหลานน้อยตัวท้ายเท่าใดครับขากอขานะ
ตัวนี้เปิดตัวนี้เปิดไปหาพันครับ
อ่าตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเปิดไปสี่พันหาครับ
อ่าตัวใหญ่ครับ
ตัวนี้เปิดไปหมื่นหนึ่งครับ
แล้วตัวสุดท้ายเพิ่นเด้
ตัวเล็กนั่นเปิดไปสี่พันหาครับตัวขาวน้อยเปิดไปสองพันหานะครับ
เออ โอ้ฟังดูอีกเนาะ
ตัวน้อยเปิดไปสองพันหา
สองพันห้า
ครับ
เอาเบอร์มาก่อนมาให้กว้างมา
ศูนย์เก้าสองครับสามหกสองแปดเจ็ดสี่สามครับ
เดี๋ยวได้เก็บรายละเอียดพี่น้องอยากได้ตัวใดก็โทรถามเลยเบิ่งนะครับเด้อครับตามงบวันให้กว้างเนาะ
ครับ
คันบ่ไก่เราส่งให้บ่ได้มีตำหนิดอกดว
ครับ บ่มีครับ
ให้กว้างก็หันหมานนะครับเด้อ
ครับ
ไอ้ขายได้เบิดเลยได้กลับบ้าน
ครับครับสวัสดีครับ
ก็เป็นที่ของสาวครับเราได้มาหมดนะ อ๋อหลาน้อยตัวนึงนะครับเนี่ย แดงน้อยตัวนี้ก็อ่องป้องนี่เยอะนะครับนะที่เป็นทรงไทยแล้วมั้ง
เติมกูเท่าไรเท่าเติมกูเท่าไรตัวนี้ บ้า เออขายกว้าง
เอาพี่น้องได้ไปไว้ในคอกจะค่อยโทรถามให้กว้างมือนะครับ มาเจอพ่อสมานพ่อสมานครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ลุยฝนมาเนาะ
ลุยฝนครับลุยฝนมา
<laughs> ลุยฝนมา ฝนตกได้ออกกระเจอคือเก่านะพ่อสมานเนาะ
แมนครับแมน
ในมือนี้ได้เนี่ยมาเนาะคุณพ่อ
ได้สองสาวกับนุ่มหนึ่งครับ
ใส่ตัวใดตัวนุ่มทั้งไหน
ตัวนุ่มที่หน้านะครับ
อ๋อนี่เห็นแต่ท้ายเนี่ย
ครับเห็นไทย
อ่ะถามมองว่าก่อนพ่อสมาน
ไอ้นุ่มนี่ก็มาเดียวหกพันห้าร้อยครับ
หกพันห้าร้อยอีหลานี่ได้อีหลาใส่เข็มขัด
แมนครับ อีลานี่เก้าพันครับ
เก้าพัน
อ่า
หลาใหญ่ฟังพุ่นครับ
อีลาใช่พันหกพันห้าครับ
อ๋อ เอาราคากะ
ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่ก็เขาครับ
ที่เปิดไว้นี่ก็ต่อได้เนาะพ่อสมานเนาะ
ได้ครับได้ได้
มื้อนี้คือเข้มดีแท้ล่ะฮะ
ฝนตกเปียกเบิด
<laughs> มื้อนี้สีคือเข้มดีแท้ล่ะถือฝนนะ
คือฝนเปียกเบิด
นี่เปียกแล้วก็ที่เย็นดีด้วยเนาะ
เมียนครับ
พอดีฝนตกเบิดคืนนะครับเช้านี้ว่าหันก็ตกแห้งอะไรว่าหั่นล่ะครับ
โอ้ยเมียน โอ้ยสูบน้ำเบิด
บรรดาในห้อยก็มาคือเก่าเนาะ
ครับเมียนเยอะ
แม่นที่ตกแดดออกก็มาคือเก่าได้ครับพ่อสมานขอเบอร์ได้ที่ไหนครับมาเพื่อพี่น้องโทรหา
โอ้ได้ได้ครับ เขาผู้ใดก็เลี้ยงเบิดไก่พ่อเกี่ยวเบิดแล้ว
อืม ส่วนเบอร์พ่อสมาน ตามนี้ได้ครับส่วนเบอร์พ่อสมานตามนี้ได้ครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด เก้า สอง ห้า สอง ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ สาม ห้า
ครับ
นะครับ ต่อได้คันบ่ไก่เราส่งให้ได้ครับเด้อพ่อสมานนะ
ได้ครับได้ได้ครับ
นะครับ พี่น้องก็ยังค่อยโทรถามแล้วเบิ่ง
ครับ
ครับ ตามที่คนรับประกันเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับแม่นี่ครับ
ซื้อไปแล้วมีปัญหาเราการันตีคืนนะครับเด้อเนี่ย
ได้ครับได้
พ่อสมานแทนมานะพ่อเด้อ
ครับผมครับ
เจ้าคือบ่เอาห่มมาละมื้อน่ะ
ประมาณอยู่หน้ารถนะครับ
อืม
ผมรถไปประมาณไหนหนาวปานใด
อืม ผู้ใดเพิ่นได้ซื้อขายแล้วเพิ่นก็นำส่งไทยบ้านเด้อครับนะ อันนี้ของแม่บุญนะครับเนี่ย เอ่อเราจะได้มาสามชุดไอ้หนุ่มตัวนี้เราเปิดไว้หมื่นหนึ่งครับหมื่นถ้วน ส่วน ลาตัวจ้อยๆนี่ห้าสิบห้า ตัวจ้อยๆเห็นในท้ายเลยครับ ว่าแม่คุณแม่มาเข้าห้องไปครับมันเปียกเข้าห้องไปครับส่วนอัน อีหลาเมานี่กับนางไงนี่เป็นแม่ลูกกันที่คุณแม่อ๋อ สิบเจ็ดนั่นบ่ครับแม่ลูกอ่ะ
หมื่นเจ็ดพัน
สงขอท่าแล้วลูกแล้วนะแม่เนาะ
จ้ะ
นั่นหลังขอท่า
ดีโพดลูกมัน
ตอนนี้แม่เขาท้องแล้วบอกคุณแม่
ค่ะ
แม่เขาท้องหรือยัง
ยังเลยค่ะ
นางไงนะ ยัง
ยังไม่ทันได้ทับ
อ๋อ ร้อยสี่สิบขึ้นพอแล้วครับนะ เพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงนะครับด้วยนะแม่ลูกเนี่ยครับเราเปิดสิบเจ็ดต่อได้ครับ
ค่ะ
อ่าหลังจอยนั่นห้าสิบห้า ถ้ามีกี่คนด้วยคุณแม่
ค่ะ
ตำหนิ
ไม่มีค่ะ
รับประกันเนาะ
ค่ะบ่มีตำหนิ
เรารับประกันด้วยครับ ขาทุกขาถอนรับประกัน
บ่ทกบ่ถอน
ค่อยโทรหาคุณแม่เลยได้ขอเบอร์แล้วแม่บนมันมานะคุณแม่เด้อ
ค่ะ
มันครับ
เบอร์ถามพ่อคง
นี่ด้วยครับแม่เขาอ่ะ เออลูกก็เอ่อเนื้อนางหนีอยู่ครับลูกอ่ะ ขอเบอร์ได้ครับ
ศูนย์แปดห้าสี่เก้าสองเจ็ดแปดสี่สองครับ
แม่บนได้ครับเด้อ อันนี้ยังหนังจอย <laughs> ถือฝนแล้วหนาวแล้วนะคุณแม่ <laughs> หนาว
ถามมัน
เออ นี่ของห้อยขนองนะครับเนี่ยแล้วได้มา สองตัวเป็นบักเถิกครับทั้งสองตัว เอ่อตัวเท้ากับตัวแดง นี่เพื่อพี่น้องเอาไปขุนนะครับ บักหลานี่กึ่งหัว
อีกคักแท้อีกขาดทุนแน่
ตัวขาวเท่าไหร่ครับ
ตัวข้าวดีครับ
กับ
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
ตัวแดงนะครับ
ตัวแดงหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
เอาเบอร์นะครับมา
ศูนย์เก้าสามห้าหนึ่งสองหกสามหนึ่งครับ
ห้อยขนองนะครับ
ครับครับครับบ่ไก่ส่งฟรีครับ